ทับลาว ตั้งอยู่ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ การเดินทางไปน้ำผุดทับลาว สะดวกสบายมีถนนคอนกรีตหมู่บ้านจนถึงหน้าสวนรุกขชาติ มีเพียงบริเวณลานจอดรถเท่านั้นที่ถนนเป็นลักษณะถนนดินสลับกรวด จะต้องจะต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถพอสมควร แต่ก็มีระยะทางไม่มาก น้ำผุดเกิดจากรอยแยกของเขาหินปูน แอ่ง และธารน้ำใต้เขาหินปูน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของที่ตั้งน้ำผุด ไหลมารวมกันแล้วเกิดเป็นธารน้ำใต้ดิน เมื่อลงสู่พื้นราบก็ผุดออกมาจากใต้ดิน ป่ะ เราไปเดินดูต้นกำเนิดของธารน้ำผุด ถึงแล้วครับบริเวณต้นน้ำธารน้ำผุด ภาพจากกล้องจะต้องใช้ความพยายามในการสังเกตนิดหน่อยจะไม่เหมือนกับตาจริงนะครับ จะสังเกตได้เห็นชัดมากกว่านี้